สบายดีสบายดีตอนสวยพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีมาทุกคน มามาของเจ้ามากินต้มปลาคอต้มปลาคอห้างเอาอีกอันนี้ก็เป็นยังไง
ลุดยางขาดโอ้ย
หามัน
แดด
มามาพี่น้องมานี่ต้มปลาคอยังบ่ทันสุกแต่เรากำลังต้มมาเด้อมาเด้อห้างเคยไปกินกับพนพอทิพน้อยลอลีลาแหละทางลงแคมป์ของนั่นแหละแคมป์ผู้ใดอยากฮู้เราไปเบิ่งอะไรคลิปวิดีโอเก่าๆเด้อซุมเจ้าเด้อไปย้อนเบิ่ง
ทางลงขัว
ทางลงครัวแล้วก็เลี้ยวซ้ายอืมมันสิมีป้ายวัดดอกสุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่สุดใหญ่เด้อนี่เท่าใดก็เฮ้ยแสนเท่าใด
สองแสนสาม
ว้าสุสองแสนสาวผู้เอาสุดน้อยก็บ่เอาสองสุด
อืม
อืมสืบน้อยหนึ่งก็ได้ปลาสองโตแม่นบ่
เป็นน้องอีกสามแสนหกแล้วเป็นแสนแปด
เกดมึงอย่าตัดน้อยได้อเกด
เอาก็ตัดครึ่งตัดครึ่งนี่แหล้วเนาะ
โอ้มันน้อยโพดได้สุมเจ้าก็สิได้แบบนี้แหละมีผัก
นี่
แล้วก็มีแจ่วกะปิ เขาเอามาให้เลยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งแล้วสิมีกุ้งมีหมึก มีแครอทแครอทเล็กนิดหน่อยสุมเจ้าเอ้ย
อย่าไปตากแดดนะลูกมาแม่
มาเด้อมาเด้อพะอยากเด้อกำลังต้มกำลังต้มทิพหน่อยลอยยาทุกอย่างเนี่ยสบายดีลูกสบายดีเอาเอาบินมาดูบินมาดูสบายดีปีใหม่ป้าจากเห็ดปีสังสุเจ้า
ตอนนี้
โหป้าผีบ้าซองไอ้น้องอันนี้ใช่เห็ดดูอ่าสติกเกอร์เห็ดแล้วโห
เธอแมันบ่นี่นะ
คุณเวียด
ข้าวปุ้นเวียด
เออเดี๋ยวไป
นะสุเจ้า สิมีเจลอันนี้เจลปลาแดกเวียดนะพี่น้องเด้อ
คือว่าอยู่เหม็นประเดก
แซ่บ แล้วก็มีนะผักกะแยงอ่อน แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้น มีผักกาดขาวผักบงแล้วก็ผักมันยังก็อีหม
ผักขม
ผักขมแล้วก็ผักกาดหื้นเขาเอาให้นะนี่สุดหนึ่งสุดใหญ่สองแสนซาวสองแสนซาวตกจากร้อย
อ้าว
สี่ร้อยบาทหกสี่สามสี่ซะเนาะสี่ร้อยบาทไล่สี่ร้อยบาทถึงจะสุดนี่ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ใส่เบิ้งจิบน้อยลอลีลาไปเอากิบให้มาอีแหละ
เฮ้ย
หยิบดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหเอาเอาอ่าตะแม่หายเมื่อคืนหายสะอึกสะอื้นกินข้าวจนหน่อยคำใหญ่จนหน่อยคำน้อย
เอาไหม
ตินั่นตินี่บ่ยอมกินข้าว
โอ้ยโอ้ยมันฮ้อนนะ
แม่เฒ่าป้อนบาดนี้
นี่
ไม่อยากกินน้ำ
พี่พี่น้ำพี่เกดเอาน้ำมาลานเนี่ย
เอาน้ำอยู่ตู้เย็น
ป้าสุมเจ้าเอ้ยกินต้มปลา <laughs> ต้มปลาอากาศร้อนๆแบบนี้สิพากันมากินต้มปลาป้าโตที่เหลือกินเลยสุมเจ้าเบิ่งพวก
เอานี่เอาพี่นะ
อากาศสี่สิบองศาสิบน้อยลอลีลากินกะแลมบ่
นี่ป้าพี่ตังนี่
ป้าเจ้าเงียบเหงาแดดก็แดดสี่สิบองศาเมื่อวานนี่มื้อนี้จักจักองศามื้อนี้บ่ได้เบิ่งเลย
สามสิบองศา
ในตู้นี่ เป็นไฟลงเลย เอาเนี่ย
กำลังฝดพี่น้องกำลังฝดป้านี่นี่ฝดฝด ขอจะเอาผักกระแยงลงก่อนเด้อมันจะหอม
นี่ เอาออกมาได้
อย่าดิกมันเกตบ่ดิก ปลามันฝด เอาลงบ่นี่
บ่แล้ว
มันกับไข่
บัตรกินก่อน
อย่าเห็ดใส่กันเด้อเด้เด้เด้
เอาถ้วยใส่แจ่วได้ไหม
วิดวิดวิดเดี๋ยวโคมอ
ว่าเด็กน้อยนะ
หาหน่อย
กำลังฝดพี่น้องเอาลงบวยผัก
ได้
บ่มีเฮ็ดบ่มีหยังไห้บ่ เอาลงมาพักนี่ มาจากหน่อย
เออมันพดนะลง
กินแล้วบอกกินกิน
กินผักขาเนาะ สองคนกินบริมดนะชุมเจ้าสองคนสุดใหญ่สองคนสุดน้อยละมดสองคนสุดใหญ่ละบ่มด มาเด้อมากินนำกันเด้อกำลังชุมเจ้ากำลังต้มหม้อกำลังฝด กำลังได้ที่กำลังได้ที่ อัดอีกก่อนอัดอีกก่อน
ไป
ฮันเด้พี่น้องเจียวนี่เจียวกะปิเด้อกะปิเวียดพอได้ฮู้จักกะปิเวียดเฮ็ดง่ายๆเนี่ยซื้อกะปิเวียดมาแล้วก็ตำมักเผ็ดใส่เกลือแป้งนัว
อย่าเนาะ
โอ้ยมันเป็นกระปุกมันเป็นบ่
ซิม เออกระปุกกันแล้ว
ยาวๆค่ะ
เออ
เออ
เจียวกะปิพี่น้องน้องมามา
แล้วไอ้ที่จีให้
ฟดแล้วหมอฟดแล้วบาทนี้
เด้อมาเด้อ
ลงมือกินได้
ไปใส่น้ำตาล
มาเด้อมาเด้อ
ประกอบปี
ต้มปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องเด้อต้มปลาคอเวียดห่านดังห่านแซ่บ สวรรณเขตเด้อนี่เด้อ สั่งได้เด้อสั่งได้เด้อเอาไว้ในร้านนี้
เด้อ
กุ้งนะเดี๋ยวมันหมักจะได้กุ้งกุ้งนะ
สองโต๊ะมาจากกรุงกะ
ค่ะบ่จัก
กับปลาหมึกกันนี่ให้ตอนปลาหมึกกันนี่
มันจะตอนหนึ่งคือว่า
อืมเขากินแล้วปลาหมึกเห็นหนวดเดียวนั่นแหละ
ตัวใหญ่ๆคุณเจ้ากำลังพากันกินมามามาเข้ากับบรรยากาศเลยบรรยากาศกับสี่สิบองศา หมอนี่พันร้อยองศา อ้าว
กินค่ะ เชิญค่ะ หยุดก่อนนะคะบีบน้ำก่อนค่ะ
ใครได้มือนี่มีลมเนาะแม่นบอก
กันแล้ว
เอามันถูกเนาะกดเฉลี่ย
หนัก
มา ไปใส่
อยากจะแซ่ต้มมันไปเปื่อยก่อน
นะ
มันไปเปื่อยเลย
กินเดี๋ยวนี้ป่ะ
อืม
คุณคะเราตรงนี้นะไปใส่น้ำแข็งนะคะ
กินแบบจะได้ คุณจะดีกว่า
อยาก
Kita ada
คุณจีนดีกว่า
ขอบใจคุณคะ นี่ค่ะ ใจค่ะ กินก่อน
เอาเจ้าไปเลย
หยุดก่อนค่ะ
อืม
ชูกาดาดาดา กินค่ะ
กุ้งเบียด
ลูกค้าอิ่มนะคะ อ้าวต้นที่เจ็ด
มาพี่น้องมามามา
อร่อยไหม อืม อร่อยค่ะเอาไปหมดเลย
ได้ละทิบน้อยเดี๋ยวกินละทิบน้อย
ฮะ
กินมาหรอก
อืม
ทำไมมันก็ไม่ถูกมันเขี่ยกูเลย
ของตายของเจ้า
อ่าทิพน้อยว่าแซ่บแซ่บกินกุ้งตัวเดียวแซ่บว่ะ อืม แซ่บบ่ลูก
อ้าว
โอ้ยเก่งหลาย
ถ้าพรุ่งนี้อยากได้
เอาจองคือบ่เอามาตั้ง
ชอบกินปลา
เอาเหนื่อยแล้ว
เด้ไม่ถูกตัวนี้เปลี่ยนเอา
กินปลาปลา
เปลี่ยนขึ้นแล้ว <coughs> กดหมด
กินบอกก็ กินบอกกู
ชมน้ำสี
ไม่ไปอ่ะ
เอาเลย
อูดาดาดา
ไม่ขี้ผมเป็น
อยากกินกับปุ้น
เอาพูด
แม่อยากกินปลาปลาฟิ
ตีคีบออก
เควิน
อยากกินกับปุ้น
เควินลูกอย่าบังลูกยับมองนะลูกเออ
อยากกินกับปุ้น
เดี๋ยวให้พ่อจะคีบให้ลูก ทิพน้อยมักได้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นนะ
บุเดียวบุเดียวอีเมเป่าให้ก่อนเอากากออกก่อน
พักจะกินย้อนหมักบวบเกต อืมเพิ่นมักได้ย้อนหมักบวบนะ
ค่อยมาก
บุสมเลย
ค่อยกำบัด
เออว่าเปลี่ยนแล้วบัดนี้ผักแนวอื่นเขาบ่กินเดียวนี่ฮะเขากินย้อนหมักบวบ
กินบ่กุ้ง กินบ่
มื้อหน้าซื้อย้อนหมักบวบมาให้ อย่าเหยียบอันนั้นมันลูกเหยียบอันนั้นมันก็หักแล้วว่าลูก
กินบ่ตามัน
มาเด้อสุมเจ้ามากินนำกันบ่
เอาอันนี้ก็
แล้วมันต้อง สั่งกุ้งปลาหมึกเพิ่มใส่ต่างหาก ครับ
จักพักค่ะ อันแย่งกันชักดอกกระเดีย
ไง
เอาบ่วง
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
บ่วงแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปลา
ตักตอนป้าให้เนี่ยเอาใจกากออกให้ร้านด้วย
เอาบ่วงมา เอาบ่วงมาบ่วงไว้
โอเคลูกเอ้ยเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ก่อนมาเอาพี่
เอาตัวใหม่ตัวใหม่อย่าญาติกันอย่าญาติกัน
มาพี่ลูก
มันกินเขาก็เจ็บเจ็บ
โอเคพี่นะ
ก้างได้มี
เอาก้างกระจายออกลูกมามาพี่น้องมา
วิ่นก้างได้ก่อน
เอาจานเก่าทิบน้อยนี่ละ
กินกับกินกับปลา
ข่อยน่ะเป็นคนมากินหัวผักบัวนะ อีต้มปลาคอหัวผักบัวก่อน
เอาลูกสอง
แต่กับพวกพักเนี่ยนะแมงมอดไฟบ่
บ่
เอามันคือบ่ฝนแล้วบัดนี้
โอ้
กดแล้วใครอยู่เนาะ
ไฟมันอยู่เด็กกระปดจำนั่นแหละ
อ่าตัว อืม
ว่าบอก
บรรยา
ก้างเด้อวิน
บรรยากาศร้อนๆกับข้อยหม่ำตอนหมังหนัด มาพี่น้องมามากินนำกันเด้อ
ว่า
เสือมันสมมันนี่มันสม
ต้มปลาคอพี่น้องเอ้ยต้มปลาคอใหญ่ ห่านดังในสวรรณเขตเด้อพี่น้องเด้อต้มปลาคอเวียดเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อืม
คนลาวที่เห็นนะฮะ
อืม
แต่เขาเอาประกอบเวียดแต่บอก
อืม
สูตรมันแล้ว
เอาคนเล่าวต้ม
มันมีได้นะต้ม ต้มปลาคอเวียดก็มีได้ห่านมาตะเวียดเลยที่เขาเขียนใส่แถวในเมืองพวก มือก่อน กลายไปเลยเห็นเอ้ามีเซยว่ะ อืม แจ่วนี่แซ่บเลยจ้ะผู้ใดมักมันสุดยอดเลย จิ้มอย่าจิ้มลายน้ำเค็ม อืม
เควินไปยังดิ
อันนี้สุดใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย
ตักมันออก
ไปยังเลย
กวน
โอ้ยมันยังบ่สุก
แม่ไปใส่หมักเพชร
อ่ะมันอยู่ในนี่เลยลูก
บ่เผ็ดลูก
บไดีไปใส่ได้มันเผ็ด
แม่ไปไข่กระเพชร
เผ็ดจะบอกเผ็ดก็กินน้ำเมาลูก
ไปใส่หมักเพชรสิ
อืม
ไปใส่หมักเพชรไอ้ข่อยนี่
บไดใส่ลูก
ดึงออกมาแล้วกลาง
อ้าว อ้าวสุดเจ้า
ไม่อยากกินปลา
อืม
จะเอาปะลูก
ปลาโคตรอร่อย
อืมให้ชีวิตกินปลาโคตรอร่อย
แม่อยากกินปลาอะไร
โดยโดยจะได้แม่ใจให้ลูก
แม่เอาใส่จาน
นี่นี่ลูกของเจ้านี่นี่นี่ นี่นี่ไม่ให้แล้วนี่
ใส่จาน
มากูยัดกลางเนี่ยนางเอ้ย
แม่จ้างมันบอกเมียเรา
เอาลูกอะ เอาเอาเอา ค่าคอกับค่ากูจะไปมองงัดเอาเอานี่นาง
โอเคโอเค
ป้าตกกินกินต้มปลาคอยำฮ้อนพี่น้อง <laughs> กินกินอยู่ห้องแอร์ใครอยู่แล้วเนาะ
โอ้
คือมันยังเกาะ พวกซุกี้เนาะซุกี้หม้อไฟเนาะเขากินในห้องแอร์บ่
อืม
โอ้ยมันไม่ใช่
บ่มีบ่ใจให้ กินรถ
กินคือน้ำกินจุ่มกินด่านะพี่น้อง
กินให้อ้ายกู
กิน
อืม
บ่สดเนาะ
มันบ่มีจ้า
อืม
อืมมันมีจ้า นี่มันอยู่ในในมันอ่ะ
กินปลาหมึก
แซ่บอยู่พี่น้อง
ตื่นยังโลหนึ่ง
ปลาหมึกกันตอนเดียว
เออเออไปอีก
กุ้งก็สองตัว
มีบอกอ่ะ เห็นบอกอ่ะ มีบอก มีแล้วบ่มี
ใจเด้อใจออกเด้อก้างเด้อ
นี่ก็
อืม บ่วงเขาเลยปะ
น้อยกิน
อืม ยืมบ่วงเขาเก็บก่อน
นี่ละ
ได้หน้าที่ละเก็บ
สี่
แม่ไม่ว่าติดกล้อง
ป้าตก
ฮ้อนฮ้อนซะ
หืมเอาออกแล้ว
มามามา
พอเลยนะ
อืมเดี๋ยวก็ยังอีกสองสามนาทีหรือว่าสองนาที
แล้วก็สี่นาที กูจับอยู่ที่กูลอยอยู่นี่
ห่อนหลายไปก่อน
แล้วแต่ก้างนะพี่น้องเอ้ย
กินไป
ก็แต่ว่าสองคนกินบ่เบิด
ดูห่างกินบริมดได้เลย
ดึงออกมาเลยเหรอ
อืมพี่น้องเบิ่งกากปาก
มันบ่มีดอกแม่ค่ะ
อืม
มามาพี่น้องมา
มี
แซ่บหลายแซ่บหลายโอ้
จะบอกนะ บ่มีเนาะ มีเนาะ
พอแล้วตายมาตายเอง
ฝากติดตามช่องทิพน้อยลอลีลาเด้อ
ดูเปล่าอ่ะ